โอ้โหอันนี้คือสาคูกะทิสดฮะก็เป็น สาคูจากต้นสาคูจริงๆฮะทางภาคใต้ฮะนะ อันนี้นะเล็กก็เพิ่งเคยเห็นนะเดี๋ยววันนี้จะลองชิมดู นี่ ถือว่าเด็ดๆแล้วนะนานๆจะได้กินของสดๆแบบนี้นะ นี่ฮะน้ำกะทิ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กลุยหลังร้านเลยฮะเนี่ยมาดู แม่ค้าร้านน้อยบ้านฉางนะขายนี่นี่ฮะแล้ววันนี้ มา สนใจก็คือนี่แหละ สาคูเนี่ย นะ
เราชนะเนาะ
เดี๋ยวให้ อ่าแม่ค้าจัดให้ผมหนึ่ง อ่าหนึ่งถ้วยนะตักเห็นเห็นนี่แหละนะ อ่า มา เนี่ยฮะ นี่ หนึ่งถ้วยเห็นเห็นเลย
ใส่กะทิไหมคะ
ใส่ฮะใส่ไปเลยเนี่ยมีกะทิด้วย คืออยากจะกินดูว่าของไอ้สาคู แท้ๆนะจาก ต้นมันเป็นยังไง
เวลาพอใช่ไหมคะ
อันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าค่ะ
สิบห้าบาทเออ
สามสิบห้า
อ่าฮะ
สามสิบห้า
สามสิบห้า อ่าสามสิบห้าบาทฟังผิดเป็น
อ่านี่ก็เปิดแล้วฮะเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยนะนี่ฮะเนื้อ
สิบห้าบาท
น่าจะมีมะพร้าวอ่อนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าข้าวโพดด้วยป่ะเนี่ยมีข้าวโพดด้วย โอ้ถือว่าน่าทานนะน่าทาน เนี่ย เนี่ย โอ้โห มาทานด้วยกันฮะ อ่ะครับก็ลองครั้งแรกที่ได้กินแบบสาคูจริงๆฮะสาคูจากต้นทางภาคใต้ฮะนะ เป็นจากสาคูนะ
ใคร อ่ะเอาลองได้เลยอ่ะลองใส่เปลือกได้เลยทั้งนั้นก็
อืม ก็อร่อยดีฮะนะ เดี๋ยวมันก็ ใส่เป็น มะพร้าวอ่อนด้วยนะ น้ำสีเข้มๆนะสีน้ำตาลไม่แน่ใจว่าเป็น น้ำตาล จากน้ำตาลอ้อยป่ะฮะนะ
น้ำอะไร ใช่หายไปหมดเลย ไม่กินเลย
อืม
กินไปกระป๋องเดียวเอง กินน้ำกินน้ำสีส้มไปอะสองขวด
อร่อยฮะอร่อยใช้ได้
ไม่มีอะไรเลย
อืม เดี๋ยวต้องคนให้ทั่วมันจะเค็มกะทินิดนึงฮะนะเพราะว่า น้าเล็กยังไม่ได้คน มากมาย คนคนหน่อยคนหน่อย มีใส่ข้าวโพดด้วยนะ อืมอร่อยฮะอร่อย
หัวไม่อยู่อะ
นี่ฮะ สาคูกะทิสดนะ เป็นสาคูจากต้นสาคูอ่า สาคูสาคูต้นนะฮะ
เดือนแล้วนะ
ครับผมก็วันนี้ก็พามาชิมอาหารถือว่าแปลกครั้งแรกที่น้าเล็กได้กินนะนะ นั่นคือคือสาคูต้นนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องคิดในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันผมสวัสดีครับ